ส่วนที่ความพยายามของคสช.นะคะในการที่จะป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการตรวจจับเส้นทางทางการเงินนะคะจะผลักดันการออกร่างพรบว่าด้วยการพิสูจน์พยานหลักฐานทางการเงินและบัญชีเป็นเครื่องมือสอบสวนการแกะรอยคดีทุจริตนะคะเรื่องนี้ก็เป็นที่น่าสนใจของสังคมนะคะทั้งในแง่ของตลาดเงินตลาดทุนเองก็สนับสนุนแนวทางนี้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ว่าก็ต้องเข้ามาพิจารณาเรื่องของต้นทุนของภาคเอกชนและภาคธนาคารด้วยซึ่งนโยบายในการแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันนะคะนอกเหนือจากทางคสช.จะดำเนินการแล้วฝ่ายหนึ่งที่ต้องเข้ามาร่วมมืออย่างเข้มข้นก็คือปปงหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินที่ผ่านมานะคะผลงานในการติดตามยึดอายัดเงินที่ผิดกฎหมายนั้นอาจจะได้ไม่มากความพยายามในการปรับปรุงและการแก้ไขประสิทธิภาพองค์กรนี้นะคะจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานพิเศษของคุณสุภกิจแสวงการผู้สื่อข่าวของ นาว ยี่สิบหก ค่ะ
เมื่อเกิดคดีทุจริตครั้งใหญ่ ชื่อของปปง หรือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน มักถูกพูดถึง และเป็นที่คาดหวังของสังคม ว่าจะตามติดเส้นทางการเงินของผู้ร้าย และอายัดไว้ก่อนจะผันเงินไปไกล อำนาจของปปง ที่ระบุในพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ฉบับปรับปรุงล่าสุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีมากและมีขอบเขตรับผิดชอบกว้างขวางเพราะสามารถระงับการทำธุรกรรม และยึดอายัดทรัพย์สินของบุคคลใดก็ตาม ที่ต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด มูลฐานทั้ง ยี่สิบเอ็ด รูปแบบ เช่น ฉ้อโกงประชาชน หรือค้ายาเสพติด กระบวนการยึดอายัดของปปง จะแตกต่างจากคดีแพ่งทั่วไป ซึ่งผู้ถูกกล่าวหามีสิทธิ์สู้คดีเมื่อถูกฟ้องศาล และหากโจทก์ชนะคดี ศาลถึงจะสั่งให้กรมบังคับคดียึดทรัพย์ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดใช้เวลานานหลายปีอาจสร้างโอกาสให้จำเลยยักย้ายทรัพย์ไปซ่อนยังต่างประเทศได้ ส่วนการยึดทรัพย์ของปปง ทำได้ระหว่างการดำเนินคดีของพนักงานสอบสวน ไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ กลต หรือปปช หากมีการร้องขอให้ยึดทรัพย์แล้ว ปปง สืบพบทรัพย์ที่สงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด แม้จะโอนไปให้บุคคลอื่น ก็สามารถยึดอายัดก่อน ส่วนการยึดทรัพย์ของปปง ทำได้ระหว่างการดำเนินคดีของพนักงานสอบสวน ไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ กลต หรือปปช หากมีการร้องขอให้ยึดทรัพย์แล้ว ปปง สืบพบทรัพย์ที่สงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด แม้จะโอนไปให้บุคคลอื่น ก็สามารถยึดอายัดก่อน ส่วนผู้ถูกยึด มีหน้าที่ชี้แจงที่มาของทรัพย์ดังกล่าว หากชี้แจงไม่ได้ ศาลจะสั่งให้ทรัพย์ตกเป็นของแผ่นดิน แม้อำนาจตามกฎหมายของปปงจะมีมาก แต่ผลงานที่ออกมากลับไม่มากตามไปด้วย โดยคำสั่งยึดอายัดทรัพย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คำสั่ง ส่วนใหญ่เป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดถึง เก้าสิบสาม คำสั่ง ซึ่งมักยึดทรัพย์ได้มูลค่าไม่มาก ในขณะที่คดีใหญ่ อย่างเช่นคดีโกงภาษีมูลค่าเพิ่มที่รัฐเสียหายมากกว่า สี่พัน ล้านบาท แต่กลับยึดทรัพย์ได้เพียง เจ็ดร้อย กว่าล้านบาทเท่านั้น ทั้งที่มีการดำเนินคดีตั้งแต่เดือนมิถุนายน ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก พันตำรวจเอกศรีหนาถประยูรรัตน์ เลขาธิการปปง เผยถึงสาเหตุที่ปปงทำงานช้าและมีผลงานน้อยกว่าที่ควรจะเป็น เหตุจากงบประมาณและกำลังคนในหน่วยงานน้อยเกินกว่าจะรับผิดชอบกำกับดูแลการทำธุรกรรมของสถาบันการเงินทั้งประเทศ โดยปปงมีหน้าที่กำกับดูแลสถาบันการเงินทุกประเภทเพื่อป้องกันการฟอกเงินไม่เฉพาะธนาคารพาณิชย์โดยธุรกรรมที่เกินกว่า สอง ล้านบาทจะต้องส่งรายงานให้ปปงทำให้ในแต่ละเดือนปปงรับรายงานธุรกรรมมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสน รายงานรวมธุรกรรมที่ปปงมีฐานข้อมูลตั้งแต่อดีตมากกว่า สามพัน ล้านรายการแต่กลับมีเจ้าหน้าที่คอยวิเคราะห์ธุรกรรมที่ส่งมาน้อยกว่า สามสิบ คน
แต่ของเราเนี่ยกำกับธนาคาร เราไม่ได้กำกับธนาคารเราตรวจสอบทุกกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะบลบริษัทหลักทรัพย์หลักทรัพย์จากการกองทุนประกันชีวิตประกันวินาศภัยสหกรณ์ผู้แลกเปลี่ยนเงินผู้โอนเงินใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมการเงินเราเป็นเราต้องกำกับดูแลหมดเพื่อไม่ให้เขาฟอกเงินนอกจากเรื่องการกำกับสถาบันการเงินเนี่ยความผิดมูลฐานที่เพิ่มขึ้นยี่สิบห้ามูลฐาน งานเราเพิ่มขึ้นมาเป็นยี่สิบห้ามูลฐานเนี่ยมันมากมายและรับผิดชอบทั้งประเทศไทย นะครับลองเปรียบเทียบกับ ดี เอส ไอ เขาทำคดีอาญางานตรงกับตำรวจถูกไหมคนพันกว่าคนปปงทั้งกรมเนี่ยมีสามร้อยกว่าคน สามร้อยกว่าคนถามว่าเทียบกับโรงพักนี่แค่ไหนน้อยกว่าโรงพักพญาไท สนในนครบาลเนี่ยกำลังตำรวจสี่ห้าร้อยคนรับผิดชอบไม่กี่ตารางกิโลเมตร รับผิดชอบทั้งประเทศไทยคนสามร้อยกว่าแต่สามร้อยกว่าทำเรื่องยึดทรัพย์ร้อยคนเท่านั้น แล้ววิเคราะห์ไอ้ธุรกรรม สามพัน กว่าล้านธุรกรรมนี้มีอยู่ไม่ถึงสิบคน แล้วถามว่าทำไมทำงานช้า เราเข้าใจคำว่าคอมพิวเตอร์เรานึกว่ามันทำงานเร็ว แต่คอมพิวเตอร์ทำงานที่ปปงเนี่ยใช้เวลาสองอาทิตย์ในการวิเคราะห์ธุรกรรมของคนหนึ่งคน เพราะมันต้องวิ่งไปเช็คซ้ำถึง สามพัน ล้านครั้งต่อหนึ่ง index ที่วิ่งเข้าไปหาเนี่ยเช็คในกอเนี่ยมันต้องวิ่งเข้าไปฐานข้อมูลใน สามพัน ล้านครั้งเพื่อไป match กับข้อมูลประมาณ สามพัน ล้านข้อมูล
เมื่อเปรียบเทียบขนาดหน่วยงานระหว่างปปงของไทยกับฟินเซ่นหน่วยงานของอเมริกาซึ่งทำหน้าที่ต่อต้านการฟอกเงินเช่นเดียวกับปปงในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฟินเซ่นได้รับงบประมาณราว ห้าพัน ล้านบาทและมีเจ้าหน้าที่ประจำมากกว่า หนึ่งพัน คนในขณะที่ปปงได้งบประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทแต่เป็นเงินเดือนให้เจ้าหน้าที่กว่า สามร้อย คนไปแล้วเกือบ หนึ่งร้อย ล้านบาทด้านเลขาธิการสมาคมธนาคารไทย ดอกเตอร์ธวัชชัยยงกิตติกุลในฐานะที่เป็นภาคเอกชนที่ทำงานใกล้ชิดกับปปงมากที่สุดกล่าวว่าธนาคารทำหน้าที่ส่งข้อมูลให้ปปงครบถ้วนตามกฎหมายแล้วหลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของปปงเองธนาคารไม่มีส่วนรับรู้ความไม่สมดุลของงบประมาณกำลังคนและปริมาณงานเป็นปัญหาหลักของหลายหน่วยงานรัฐไม่เฉพาะปปงแต่การเพิ่มงบเพิ่มคนก็อาจไม่ใช่ยาวิเศษแก้ปัญหาทุกอย่างได้ทันทีแต่จำเป็นจะต้องพึ่งองค์กรหลากหลายทั้งรัฐและเอกชนร่วมมือกันถึงจะสร้างเครือข่ายต้านการฟอกเงินซึ่งเป็นปลายทางของคอร์รัปชันที่สร้างปัญหาให้ชาติไทยทุกวันนี้สุภกิจแสวงการผู้สื่อข่าวนา ยี่สิบหก รายงาน